The Best Top สิบ
ก็สวัสดีครับผม silverjoe สิบหก นะครับผมวันนี้นะครับ คือรายการ The Best Top สิบ นะครับผมอ่าวันนี้นะครับก็จะมาเสนอ สิบ อันดับเรื่อง สิบ อันดับ Anime ที่แนะนำให้ดูในช่วงโควิดระบาดที่บ้านนะผมดูที่บ้านนะฮะอ่าใครกักตัวหรือว่าอะไรพวกนี้นะผม อ่าดูแก้เบื่อได้ผม Anime ที่ผมมาเสนอวันนี้นะผมอ่ะเป็นการจัดเองนะฮะไม่ต้องไม่ได้อิงตามข้อมูลอะไรทั้งสิ้นนะผมไปชมคลิปกันเลยครับ ไป Let's go.
อันดับที่ สิบ Date A Live ตีนนะครับผม Anime เรื่องนี้มีทั้งหมด สาม ภาคด้วยกัน บอกเลยว่าใครที่กักตัวที่บ้านเนี่ย บอกเลยช่วงเนี้ยช่วงโควิด Anime เรื่องเนี้ยเหมาะเลย ดูไปมันไปสยิวไปอ่ะ เออ <laughs> ถือว่าเป็น Anime ที่สนุกอยู่ครับผม สุดยอด อันดับที่ เก้า Fairy Tail เรื่องย่อเรื่องราวการต่อสู้และการผจญภัยของเหล่าจอมเวทกิลด์แห่ง Fairy Tail ซึ่งเป็นศูนย์รวมของจอมเวทสุดแกร่งและพวกตัวปัญหามากมายไก่กอง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อลูซี่ผู้ที่มีความสามารถในการอัญเชิญเทพแห่งดวงดาว ได้พบกับนัตสึบุตรบุญธรรมของมังกรอิกนิลผู้ที่มีความสามารถในการใช้ไฟมึงกินผลปีศาจเอสมาหรือเปล่าไม่ใช่ โอ้โห จากนั้นทั้งสองรวมถึงจอมเวท Fairy Tail คนอื่นๆ ได้ร่วมต่อสู้ร่วมผจญภัย จนนำไปสู่เรื่องราวอันสนุกสนานณที่แห่งนั้น ผมบอกเลยว่า Fairy Tail เนี่ยถือว่าเป็น Anime ที่สุดยอดมากๆครับผม สนุกดีนะ แต่ละตอนแต่ละตอนก็มันจะมีความสนุกของมันนะผมสนุกมากแล้วแม่งแบบโคตรเยอะครับผมมันมีกี่ภาควะเออหลายภาคอยู่อะรวมๆประมาณ สองสามร้อยตอนนะเนาะอ่าบอกเลยดูจนตาแฉะโอ้โหเหมาะสำหรับพวกที่แบบ อยู่ช่วงนี้มากครับผมช่วงโควิดเนี่ยเหมาะเลยช่วงนี้ให้ดูนะครับผม ดูแบบว่าดูแบบว่าไม่ต้องออกจากบ้านเลยครับผมดูแม่งทั้งวันเลยฮะ อันดับที่แปดโชคุเกคิโนโซมะเรื่องย่อเรื่องราวของยุกิฮิระโซมะเขานั้นมีความฝันว่าเขาจะต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยและออกตามหาวันพีชจะบ้าแล้วนั่นเรื่องวันพีชด้วยคนละเรื่องแหละปะโท
ありったけの夢をかき集め。
เขาเนี่ยมีความฝันว่าเขาจะเป็นเจ้าของร้านอาหารครอบครัวในฐานะหัวหน้าเชฟ และวันหนึ่งเนี่ยไอพ่อของโซมาเนี่ยมันก็ปิดร้านลงครับผมและให้โชมาเนี่ยไปเรียนที่โรงเรียนโออิชินั้นโอ้โหเห็นแล้วอยากกินน้ำเลยจะบ้าแล้วไม่ใช่หิวข้าวโอ้โหไม่ใช่ไรสัตว์อ่าโรงเรียนโทซึกิครับผมโรงเรียนอาหารนะนะซึ่งไอโทมาของเราเนี่ยจะต้องผ่านด่านทดสอบต่างๆมากมายเพื่อเอาชีวิตรอดจากการท้าทายที่ถาโถมมาหาเขานะผมบอกเลยว่าเป็น Anime ที่แบบว่า ถ้าใครดูตอนดึกเนี่ยหิวเลยนะ หิวข้าวครับผมไม่ได้หิวอะไรหิวข้าว ดูตอนดึกนี่หิวเลย ถึงถึงมันจะเป็น Anime อาหาร แต่อาหารใน Anime เรื่องเนี้ยสามารถเอาไปทำได้จริงครับผมอ่าเพราะมีคนเคยลองมาแล้วนะฮะ ผมเห็นใน YouTube ผมบอกเลยว่าเป็น Anime ที่แบบมีฉาก service โคตรเยอะเลยอ่ะ เออ ผมบอกเลยว่าไอฉาก service ของ Anime เรื่องนี้เนี่ยแม่งโคตรแบบ โอ้โหซีดซีดเลยซีดซีดซีดนะผม ไอพวกใจบาปเขาน่าจะรู้นะฮะ อ่าใคร get อ่ะ พวกใจบาปจะ get นะผม <laughs> เออ เป็น Anime อีกเรื่องหนึ่งที่เหมาะสำหรับดูในช่วงโควิดนะฮะผมบอกเลยแบบ <laughs> อ่า ปัจจุบันก็มีสามสี่ภาคแล้วมั้งใช่ไหมไม่ค่อยดูผมภาคหลังอ่ะดูภาคสามอ่ะเออดูถึงภาคสามมีภาคสี่ไหมไม่น่าจะรู้ ไม่ค่อยได้ดูแล้วตอนนี้ อ่า อันดับที่เจ็ดคุณครูจอมเวทเนกิมะเนกิมะเซนเซครับผม อ่า เดี๋ยวๆเรื่องย่อเนกิสปริงฟิลด์พ่อมดอัจฉริยะเชื้อสายเวล ซึ่งอายุ สิบเอ็ด ปี ที่เพิ่งจบการศึกษาจากโรงเรียนเวทมนต์เนื่องจากได้รับคำสั่งเพื่อเป็นทางผ่านในการเข้าสู่จอมเวทผู้สูงส่งให้ได้ เนกิจึงถูกส่งไปที่ประเทศญี่ปุ่นเพื่อทำงานเป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนสตรีอ่าระดับมัธยมต้นแห่งหนึ่ง นอกจากเนกิจะต้องดูแลนักเรียนหญิงทั้ง สามสิบเอ็ด คนที่มีอายุมากกว่าเขาและยังไม่เคารพเขาที่เป็นอาจารย์อีกด้วย ทั้งนี้เขายังต้องฝึกปรือฝึกฝนเวทมนต์ของตัวเอง เพื่อที่จะเป็นพ่อมดผู้เก่งกาจตามรอยพ่อของเขาอย่างนากิสปริงฟิลด์ที่หายสาบสูญ และผมบอกเลยว่า Anime ภาคเนี้ยมีถึง สาม ภาคแล้วนะครับผม อ่า มีภาคเนกิแล้วก็ยังมีภาคหลานนะผมชื่อว่า ยู คิว Holder นะจ๊ะ อ่า อันดับที่ หก Overlord เรื่องย่อเป็นเรื่องราวในปี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก โลกเสมือนที่เรียกว่า ดี อาร์ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี เกมชื่อดังอย่าง Overlord ที่วันหนึ่งจะต้องมาปิดตัวลง แต่พระเอกของเรื่องอย่างโมมอนกะ ก็คือแบบว่าตัดสินใจที่อยู่ในเกมจนปิดนะผม แล้วจู่ๆตัวละครในเกมหรือที่เรียกว่า เอ็น พี ซี เนี่ย เกิดขยับและพูดได้ขึ้นมาเองนะครับผม ง่ายๆก็คือมีความรู้สึกนึกคิดขึ้นมาเองนะฮะ อ่า โมมอนกะเนี่ยจึงตัดสินใจอยู่บนโลกใบนี้ครับผม เพื่อที่จะต่อสู้เพื่อปกครองโลก และจะเปลี่ยนแปลงโลกตามที่ใจเขาต้องการ ซึ่ง Anime เรื่องนี้ตอนนี้มีถึง สาม ภาคแล้วนะครับผม ก็ไปดูได้ครับผมสนุกดีนะฮะ Overlord อ่า ไป อันดับที่ ห้า ซีรีส์โทอารุ เป็นซีรีส์ที่ตอนนี้มีถึง สาม เรื่องใหญ่ๆเลยก็คือ Index คัมภีร์ทหารต้องห้าม Railgun แฟ้มลับคดีวิทยาศาสตร์ Accelerator แฟ้มลับคดีเด็กหายผม ทั้ง สาม เรื่องนี้มีเนื้อหาที่เชื่อมโยงเป็นจักรวาลเดียวกันนะฮะ อ่า ฝั่ง Index เนี่ยก็จะเป็นเนื้อเรื่องของฝั่งเวทมนต์หรือศาสนาอะไรพวกนี้นะ แต่ถ้าเป็นฝั่ง Railgun เนี่ยก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับฝั่งวิทยาศาสตร์ อ่า หรือพวกปริศนาอะไรต่างๆนานาเนี่ยเป็นการสืบสวนสอบสวนอะไรพวกนี้นะ Railgun แต่ถ้าเป็นฝั่งของ Accelerator ก็จะเป็นเนื้อเรื่องฝั่งวิทยาศาสตร์นั่นแหละ แต่ว่ามันจะออกจาก dark มืดๆหม่นๆหน่อยนะผม dark มากแล้วก็โหดด้วยนะฮะ อ่าโคตรโหดอะ Accelerator ผมบอกเลยว่าถ้ารวมทั้งสามซีรีส์นี้นะผม อ่า รวมได้หลายภาคเลยอะ อ่ามารวมกันก็จะได้แบบว่า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตอนมั้ง อ่า ผมบอกเลยว่าดูเพลินครับผม เหมาะสำหรับช่วงนี้มากเลยนะครับ อันดับที่สี่ Black Clover เรื่องย่ออาร์ต้าและยูโน่ถูกทิ้งที่โบสถ์ในบ้านนอกแห่งหนึ่ง ตั้งแต่ยังจำความไม่ได้ ทั้งคู่เลยโตมาและแข่งขันกันว่า โตขึ้นเนี่ยเราจะมาแข่งกันว่า ใครจะได้เป็นจักรพรรดิเวทมนต์ก่อนกัน ซึ่งยูโน่เนี่ยมีความสามารถในการใช้เวทมนต์ได้ครับผม แต่แอตตาเนี่ยเป็นคนไม่มีพลังไม่มีเวทมนต์นะฮะ แต่ก็มีความพยายามมุมานะนะฮะผมมา แต่วันหนึ่งเมื่อทั้งคู่อายุครบ สิบห้า ปี ก็ได้ไปเข้าร่วมพิธีรับกรีมัว ซึ่งยูโน่เนี่ยได้กรีมัวสีแฉกมาครับผม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์นำโชคนะจ๊ะ อ่า แต่ไอแอตตามันไม่ได้ครับผม อ่า ถึงกระนั้นเองจู่ๆมันก็ไปได้มาได้นะผม อ่า ไปได้หนังสือกรีมัวที่มีใบ clover ห้าแฉกนะฮะ ที่ว่ากันว่ามีปีศาจอยู่ในนั้นนะครับผม จากนั้นการผจญภัยของแอตตาและผองเพื่อนก็ได้เริ่มต้นขึ้น ปัจจุบันก็ยังฉายอยู่นะครับผม ซึ่งวันที่ผมอัดอยู่เนี่ยทางญี่ปุ่นน่าจะถ่ายตอน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไปแล้วนะฮะ ถือว่าเป็น Anime ที่ดูเรื่อยๆครับผม เนื้อเรื่องดี แต่บอกเลยว่า โอ้โห งานภาพของภาคเนี่ย งานภาพของ Anime เรื่องเนี้ยโคตรเผาอะเนื้อเรื่องดีจริงๆครับผมไปดูได้สนุก ถือว่าสนุกใช้ได้เลยฮะ ดูได้เรื่อยๆแบบแนะนำให้ดูอีกเรื่องนึงเลยอะสำหรับใครที่อยู่ในบ้านนะ สำหรับใครที่กักตัวอยู่ตอนนี้นะผมดูได้ผมเรื่องนี้ โอเค อันดับที่สามลูแปงที่สามดูปังซังเซ เรื่องย่ออาแซนลูแปงที่สามหลานชายของอาแซนลูแปงจอมโจรในตำนาน ที่เขาอยากจะเดินตามรอยปู่ของเขานะครับผมตามรอยเท้าอะนะ และเขายังมีคู่หูที่มีชื่อว่าจีเกนไดสเกะที่เป็นนักแม่นปืนมือฉมัง พ่วงมาด้วยอิชิกาวะโกเอมอนรุ่นที่สิบสามนักดาบผู้สามารถตัดทุกสิ่งทุกอย่างให้ขาดเป็นสองซีกได้ ถึงกระนั้นเองลูแปงก็มีจุดอ่อน นั่นคือผู้หญิง จึงถูกมิเนะฟูจิโกะจอมโจรสาวปั่นหัวอยู่บ่อยๆ แถมยังต้องหนีจากการตามล่าของคู่ปรับตลอดกาลอย่างสารวัตรเซนิกาตะจาก ไอ ซี พี โอ หรือตำรวจสากล ผมบอกเลยว่า Anime เรื่องนี้เนี่ย มันมีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับผมอ่าเกือบห้าสิบปีแล้วแหละอ่าเป็น Anime ที่บอกว่าดูเพลินอ่าก็ไม่มีทีท่าว่าจะจบนะฮะก็ตอนถ้ารวมๆหลายภาคทุกภาคที่มันมีการทำมาสามร้อยตอนแล้วล่ะนะ ก็อาจจะมีไปเรื่อยๆครับผมอ่าอาจอาจจะถึงพันตอนพันกว่าตอนเหมือนโดราเอมอนก็ได้เพราะว่า Anime ลูแปงเนี่ย เป็น Anime ที่ถูกสร้างฉายญี่ปุ่นทุกปีฮะซึ่งปัจจุบันลูแปงที่สามเนี่ยกลายเป็นผลงานอมตะไปแล้วนะครับผมอ่าพอๆกับโดราเอมอน ถือว่าเป็น Anime อีกเรื่องนึงที่ดูเพลินนะ ถ้าใครอยากรู้เรื่องของลูแปงเนี่ย สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ที่คลิปนี้นะครับผมอ่าที่ตัวไอด้านบนอ่ะคลิกเลย ตัวไอนะฮะคลิกตรงนั้นนะฮะโอเค อันดับที่สอง Jojo ซีรีส์ โซโนจิโนซาดาเม Jojo เป็น Anime ที่ตอนนี้มีถึงห้าภาคแล้วอ่าแต่ภาคหกยังไม่มาเลยนะฮะอ่าภาคหก เจ็ด แปดอ่ะเออ ถือว่าเป็น Anime ซีรีส์ที่โด่งดังไปทั่วโลกนะจ๊ะผมบอกเลย ภาคที่ถูกทำเป็น Anime ก็จะมีภาคหนึ่ง Phantom Blood ภาคสอง Battle Tendency ครับผมแล้วก็ภาคสาม Stardust Crusader ภาคสี่ Diamond is Unbreakable ภาคห้า Golden Wind ไอ้ที่กล่าวมาเนี่ยมันสร้างเป็น Anime หมดแล้วนะครับผมส่วนภาคหก Stone Ocean ภาคเจ็ด Steel Ball Run ภาคแปด JoJolion เนี่ยสามภาคนี้ยังไม่ได้ถูกสร้างเป็น Anime นะฮะแต่ก็ต้องคงรอดูต่อไปครับผมอ่าว่ามันจะสร้างเป็น Anime ไหมอ่า Jojo เนี่ยถือว่าเป็น Anime ที่ใช้ได้เลยนะผมแต่ก็มีบางภาคที่แบบน่าเบื่อมันธรรมดามากเลยอย่างภาคห้าคนอื่นรู้สึกสนุกแต่ผมบอกว่ามันน่าเบื่อธรรมดามากภาคห้ารู้ป่ะเดี๋ยววันหลังไปเดี๋ยววันหลังผมจะวิจารณ์ Jojo ภาคหนึ่งถึงแปดแล้วกันนะฮะเดี๋ยววันหลังว่างๆเดี๋ยวทำให้ดูว่าผมถึงอย่างนั้นเองมันก็สนุกใช้ได้นะผมก็ไม่ได้น่าเบื่ออะไรขนาดนั้นมากนะฮะก็ออกไปทางสนุกสนานเลยแหละนะครับผมกับเรื่องราวของสแตน Jojo เนี่ยมันมาสนุกตอนเรื่องราวของสแตนนี่แหละครับผมอ่าผมดูภาคหนึ่ง สอง สามภาคสี่ภาคห้าที่แบบดูยังดูค้างอยู่เลยดูโอ้โหนะทิ้งห่างไปนานมากครับผมมันไม่ค่อยมันธรรมดาเออแค่นั้นแหละอ่า และอันดับที่หนึ่งคือ To Love Blue ก็เป็น Anime แนวฮาเลมนะครับผมเรื่องนี้นะฮะสายหื่นนี่ชอบเลยครับผมโอ้โหตัวซีดอ่าเป็นเรื่องราวของยูกิริโตะที่จู่ๆวันหนึ่งเนี่ยเขาได้ไปเจอเหตุการณ์ประหลาดเข้านั่นคือไอ้นี่เนี่ยเขาอาบน้ำอยู่ครับผมแล้วจู่ๆก็มีสาวจากไหนก็ไม่รู้ว่าผมมาอยู่ในอ่างอาบน้ำมันนะ แถมสภาพเปลือยด้วยถ้าเป็นกูกูจับเข้าเกียร์เลยอะเนื่องด้วยเหตุการณ์นี้เองก็เลยทำให้รู้ว่าแท้จริงแล้วหญิงสาวคนนี้ก็คือเจ้าหญิงที่มีชื่อว่าลาล่าซาลารินเดวิลูกครับซึ่งเป็นเจ้าหญิงของอาณาจักรต่างดาวครับผมที่หนีการแต่งงานมาซึ่งตัดไปตัดมาเนี่ยอายุกิริโตะเนี่ยก็ได้ไปเจอกับฮารุนะจังครับผมสาวที่เขาหลงรักแล้วก็สารภาพรักไม่ตรงนั้นเลยแต่กลายเป็นว่าลาล่าเนี่ยมายืนอยู่ตรงหน้าแทนเนี่ยครับผมทำให้ริโตะเนี่ยต้องจำใจอยู่กับลาล่าครับผม ถ้าไม่ทำตามโลกถูกทำลายแน่นอน นี่แหละครับเรื่องย่อสไตล์ผม <laughs> ทำแม่งเองนั่นแหละนะฮะ Anime ภาคนี้มีทั้งหมดสี่ภาคนะครับผม ถ้าเอาทุกภาคมารวมกันเนี่ยก็จะได้ประมาณ เกือบเจ็ดสิบตอนน่ะเออซึ่งผมบอกเลยว่าดูเสร็จแล้วตัวซีดแน่นอนนะผมซีดแน่ๆฮะ โอ้โหน้ำหมดครับผม อ่าพวกหื่นจะรู้ว่าผมพวกใจบาปจะรู้ว่าน้ำอะไรหมด ตัวซีดแน่ๆฮะดูเรื่องนี้
จบคลิปแล้วนะครับผมก็ ช่วงนี้ก็ใครติดโควิดก็แนะนำให้กักตัวอยู่บ้าน สิบสี่ วันนะผมอยู่ในบ้านนะฮะก็นั่นแหละไปหาเมะมาดูว่าผมอ่ะ <laughs> โอเคนะฮะก็ ช่วงนี้ให้รักษาระวังตัวไว้ให้ดีครับผมช่วงนี้โควิดระบาดนะครับผมอ่านั่นแหละเตือนไว้เฉยอย่าไป ที่ที่มีคนเยอะหรือว่าคนชุกชุมอะไรพวกเนี้ยอย่าไปนะฮะอยู่ใน อ่าไปที่คนน้อยๆอย่าดีที่สุดนะครับผมไม่ติดโรคด้วยนะฮะ โอเคดังนั้นก็ จบคลิปแล้วด้วยกันนะครับผมยังไงก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ได้ด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็อย่าลืมโดเนทด้วยครับผมว่าสิบบาททีบาทตาดีชันดาล่านะครับผมโอเคดังนั้นก็ see you again ในวิดีโอแล้วกันนะครับผมแล้วกันครับในคลิปต่อไปแล้วเจอกัน